สวัสดีครับผมเอกจาก AutoRoute ครับ ติดกันไปเรียบร้อยกับอีกหนึ่งคันครับ ก็คือตัวนี้เลย Demon นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ เพิ่งออกมาแล้วก็เห็นโฉมหน้าเขา หน้างูจงอางแบบนี้สวยๆเท่ๆนะครับ เข้ามานะครับคันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ เป็นรถลูกค้าชื่อว่าคุณหนึ่งนะครับเข้ามานะครับคุณหนึ่งอยู่สายไหมเองสายไหมก็ค่อนข้างเสี่ยงในเรื่องของตัว รถที่จะหายได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะครับ สายไหมก็เป็นแหล่งชุมชนนะครับ ทีนี้ติดไปแล้วเรียบร้อยนะครับกันขโมย AutoRoute เราซึ่งตัวนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ เป็น All New Super One Way แบบ New Sound ครับ New Sound แต่ว่าผมตรงนี้ผมมาแนะนำตรงจุด นี้กันก่อนสำหรับตัว All New Super One Way แบบ New Sound เนี่ยให้สังเกตก่อนก็คือว่าความแตกต่างจากกันขโมย ยี่ห้ออื่นๆนะครับของเราก็คือในเรื่องของตัวกล่องซึ่งเป็นแบบไร้รอยต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะกันน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมองมาที่ตัวด้านล่างนิดนึงก็จะเห็นว่าเป็นการซีลยางไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับ แล้วก็แม้แต่ในจุกยางข้างในก็จะเป็นการ เรียกว่ามีจุกยางกันน้ำแบบแน่นๆเลยฮะตัวนี้เนี่ยมีการทดสอบก็คือเรื่องของการ จุ่มน้ำกดน้ำนะครับ พยายามบีบตัวกล่องไม่มีฟองอากาศใดๆออกมาจากตัวกล่องได้เลยนะครับ ตรงนี้เรามีตัวรีโมทนะครับของ AutoRoute นะครับ สัญญาณนะครับ ตัวรหัสต่างๆเนี่ยไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำกันเลยกับตัวรุ่นผ่านๆมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของอาจะว่าไปกดแล้วคันอื่นจะมากดรถเราได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรหัสที่มีให้นะครับ ก็หน้าตาของ AutoRoute นะครับ ด้านหลังนี้นะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็ ในชุดนะครับ เราจะมีตัวนี้นะครับที่เป็นความพิเศษของร้าน AutoRoute คือเรื่องของไฟ แอล อี ดี บอกสถานะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับอ่า ก็ติดไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าติดไว้ตรงไหนตรงนี้เวลาที่เราล็อกเนี่ยไฟ แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมาเป็นแบบกระพริบเหมือนของรถยนต์เลยนะครับ โจรมองเห็นก็จะเปลี่ยนใจได้ง่ายๆนะครับเขาไม่อยากยุ่งกับรถที่ติดกันขโมย ตัว Siren นะครับหรือตัวลำโพง speaker ตัวนี้เนี่ยนะครับให้ความดังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เดี๋ยวมาฟังเสียงใหม่เสียงเท่จาก All New Super One Way แบบ New Sound นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาที่ตัวนี้ครับ ก็เป็นในส่วนของตัว ซิลิโคนยางนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ร้าน AutoRoute เรานะครับทำขึ้นมาพิเศษนะครับ ไม่มีขายที่อื่นแน่นอน แล้วเฉพาะลูกค้าของ AutoRoute เท่านั้นนะครับ ที่ผมจะขายให้นะ ใครใช้แบบของเลียนแบบอันนี้ ผมไม่ได้ขายให้แน่นอนมาขอซื้อนี่ไม่มีทางขายให้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนมาที่ร้านผมก็ให้กลับบ้านนะ ตรงนี้นะครับทางคุณหนึ่งก็นะครับซื้อไป สองชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ฮะสีแดงอันหนึ่งแล้วก็สีดำหนึ่งตัวความ เท่ความสวยของเขาเนี่ยตัวนี้เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานปั๊มนะครับ สวยงาม ตัวเล็ก ๆ ตัวนี้ยังสกรีนได้อย่างชัดเจน จะสังเกตได้ว่ายางหนาแล้วก็ทำได้อย่างสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อติด ใส่เข้าไปกับตัวรีโมทแล้วเนี่ยเวลาเขาอยู่กับชุดนะฮะตัวนี้มันโขกไปนี่ไม่มีรอยนะฮะไม่มีเสียงเพราะนั้นมันจะถนอมตัวรีโมทได้ดีมากๆเลยนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่าตรงนี้ตอนตอนนี้เนี่ยมันมีสีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับก็จะได้ เลือกสีที่ท่านชอบไปทีนึงเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการขโมยของตัว Demon นะครับ จี อาร์ สองร้อย อาร์ กันว่าเขาทำอะไรกันได้บ้างแต่ ตรงนี้เนี่ยมีในชุดจะมีรีโมทให้สองอันเนาะก็เดี๋ยวขอใช้อันเดียวแล้วกันขอใช้เป็นสีแดงนะครับเพื่อความสวยนะฮะสวยดีจริงๆสีแดงมาสีแดงมา ตรงนี้แนะนำกันก่อนนะครับมีปุ่มล็อกที่เป็นรูปกุญแจปิดนะครับคลายล็อกรูปกุญแจเปิดสายฟ้าก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทแล้วก็กระดิ่งเป็นค้นหาตำแหน่งรถหรือเรียกหารถก็ได้นะครับหรือตอนนี้เราอาจจะใช้ไล่คนด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนะครับ ล็อกมีเสียงนะครับ กดปุ่มล็อกก็คือลูกกุญแจปิดเนี่ยหนึ่งครั้ง เป็นไงครับเสียงใหม่นะฮะเสียงเป็นแบบนี้ครับเสียงเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สำหรับ Demon นะฮะ จี อาร์ สองร้อย อาร์ เนี่ยครับเราติดไว้ตรงนี้นะครับลูกค้าคือคุณหนึ่งบอกว่าเจาะเลยพี่เจาะได้นะครับเพราะว่าเจาะตรงนี้เพราะว่าอะไรฮะเวลาที่คนร้ายนะครับเดินเข้ามานะครับมองดูรถโอ้รถสวยจริงๆโอ้โหอ่ะโอ้ย เห็นไหมฮะไฟกระพริบตรงนี้มันกระแทกตาทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย โจรน่ะนะฮะเห็นแบบนี้แล้วก็มักจะต้องเปลี่ยนใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นโอเคเราถึงบ้านเราล็อกคอเราล็อกรีโมทเรากดล็อกแบบมีเสียงกดปุ๊บนะฮะกดไปครั้งเดียวดูสัญญาณไฟนะครับติดกระพริบเรียบร้อยแล้วแสดงว่าการขโมยทำงานเราถึงเดินห่างจากรถไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้นะครับสมมติโจรคนร้ายนะครับโจรคนร้ายที่เข้ามานะฮะมาขยับรถเรา อ่า โดนครั้งที่หนึ่งนะครับโดนครั้งแรกนะครับใครมาจับมาขยับรถเราครั้งที่หนึ่งจะเตือนก่อน แต่ถ้าเผื่อว่าขยับต่อเนื่องนะครับหวังจะเคลื่อนย้ายรถเราไปจากที่เดิมนะครับแหกปากแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับบางทีนะครับอยู่บนห้องบนอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่ในบ้านนะครับเฮ้ยรถเป็นไรวะ อย่าไปกดคลายล็อกนะครับให้กดปุ่มล็อกครับ อ่าเห็นไหมสังเกตไหมว่าถ้าเรากดปุ่มล็อกนะครับถ้าเป็นในลักษณะของคนมาขยับมาเคลื่อนย้ายรถนะครับรถแหกปากลั่นขึ้นมาแบบนี้เรากดปุ่มล็อกนะเสียงการขโมยหยุดลงนะครับแต่ว่าสัญญาณการขโมยไม่ได้หยุดนะยังกระพริบต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนร้ายหรือโจรที่มาเห็นนี่ลองขยับรถเราดูโอ้โหเฮ้ยมีเสียงมีขยับ ร้องแหกปากขึ้นมาก็แน่นอนนะครับว่าไม่อยากยุ่งกับรถเราคันนี้แน่นอนนะฮะ ที่สำคัญนะครับสำหรับการขโมยนะฮะโดนรถนะครับร้องใช่ไหมครับขยับสองทีเคลื่อนย้ายรถร้องเช่นเดียวกัน ป้องกันในส่วนของการแทงเบ้ากุญแจด้วยครับเพราะว่าคนร้ายที่เราเห็นกันในคลิปส่วนมากนะครับเวลาโจรคนร้ายเข้ามาก็จะใช้ตัวแทงนะครับเป็นรูปตัวทีนะฮะแทงตัวเบ้ากุญแจซึ่งอย่างคันนี้ครับล้นๆมาแบบนี้มันแหมมันน่าแทงซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นเขาแทงเข้าไปครับเราสมมุติด้วยเป็นตัวกุญแจธรรมดานี่แหละแล้วก็บิดขึ้นมาปากเข้าไป แทงปุ๊บร้องทันทีนะครับ ไม่ต้องรอหน่วงอะไรให้เสียเวลา แทงปุ๊บร้องปั๊บนะครับ ถามว่าสตาร์ทได้ไหมสตาร์ทไม่ได้นะครับ โจรเอารถเราไปไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้ไฟไม่จ่ายเข้าไปที่ระบบตัวรถนะฮะ อ้าวรถร้องแหกปากตกใจว่าอยู่ในบ้านอยู่บนห้องทำไงครับ บอกทุกครั้งแล้วครับ อย่ากดคลายล็อกให้กดปุ่มล็อก อ่ากดปุ่มล็อกนะฮะ กำลังจะล้มตัวนอนอ้าวกระเด้งตัวขึ้นมาใหม่รถมันร้องว่าเฮ้ยกดล็อกแล้วยังร้องอยู่เอากดซ้ำใหม่อีกทีดิ เอ้าโอ้โห ตีสองตีสามนะครับรถร้องเรากดล็อกแล้วมันไม่หยุดร้องมันยังร้องต่อแบบนี้ นั่นแสดงว่า ตัวเบ้ากุญแจเราโดนแทงแล้วครับ อยู่ชั้นสี่ชั้นห้าชั้นไหนก็ตามครับ ไม่ต้องรอลิฟต์นะครับ ลงบันไดวิ่งมาเลยครับ ถึงตัวรถเมื่อไหร่ค่อยกด คลายล็อก เห็นไหมพอเรากดคลายล็อก ดังปี๊บปี๊บนะครับ สัญญาณการขโมยหยุดนะครับ ไฟคืนเข้าสู่ระบบ กลับคืนมาแล้วฮะสาสามารถทำไมฮะสตาร์ทได้เหมือนเดิม อ่ะทวนกันอีกครั้ง ถ้าใช้ผิดทำยังไง อยู่บนห้องอยู่บนคอนโดนะครับ โดนแทงเบ้าขึ้นมาป้าเข้าไปนะฮะโอ๊ยรำคาญจังเลยใช้ไม่เป็นนะครับ ไม่ได้ตั้งสติอะไรกดคลายล็อกปั๊บเข้าไปครับ ปี๊บปี๊บขึ้นมา โจรยังไม่ทันวิ่งไปไหนไกลเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาเห็นนะครับ ย้อนกลับมานี่คันนี้เขามีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าใช่ไหม เออไฟ daylight ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในความมืดมิดเนี่ยไฟนี้สว่างมากอยู่แล้ว เสียงหยุดหันกลับมาไฟสว่างนะครับ ย้อนกลับมาโอ้โหเรือนไมล์ก็ติดกูไปแล้วครับ ขอบพระคุณฮะไหว้สามทีไปแล้วครับ จบกันนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้กันขโมยใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นรถร้องนะครับสำหรับการขโมย AutoRoute กดล็อกไว้ก่อนนะครับ เช็คสถานะตัวรถก่อนว่ามันโดนอะไร ถ้ามันกดแล้วมันไม่หยุดร้องไปแบบเงียบสนิทเลย มันยังร้องใหม่แสดงว่าตัวนี้ฮะเบ้าเราโดนแทง เพราะฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้กระตือรือร้นนะฮะวิ่งนะครับมาที่รถแล้วค่อยกดคลายล็อกนะครับ ล็อกอีกแบบหนึ่งเป็นล็อกแบบเงียบครับ บางทีไปจอดในจุดที่เขาต้องการให้เรา เงียบๆนะไม่ต้องการใช้เสียงให้หนวกหูวุ่นวาย กดปุ่มล็อกนะครับ ล็อกเงียบนะกดปุ่มล็อกสองครั้งต่อกันแบบนี้หนึ่ง สองนะครับ เป็นการกดสองครั้งต่อเนื่องกันนะครับ สังเกตดูให้ดีก่อนจะไปไหนจะทำอะไรนะครับล็อกกันขโมยเสร็จแล้วต้องดูไฟก่อนนะไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองขยับรถดูหน่อยเป็นไง นี่แหละครับ ไม่มีเสียงนะครับ ตรงนี้จะขึ้นแต่ไฟเลี้ยวเท่านั้นเอง โดนต่อเนื่องก็เป็นไฟที่กระพริบถี่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า ใครมาโดนเขาก็จะพอเดาได้นะครับ ว่าโอ้นี่นี่การขโมยนี่หว่านะ แต่ว่าในการจอดแบบเงียบนี้นะครับ ต้องแนะนำว่าให้จอดในเฉพาะจุดที่เรามั่นใจหน่อยนะครับว่ามียามชัดเจนนะครับ เช่นจุดในห้างที่มีการรับบัตรจอดรถจ่ายเงินค่าจอดต่างๆนะครับ หรือถ้าเผื่อว่าอยากจะจอดล็อกเงียบในจุดที่ดูค่อนข้างไม่ค่อยปลอดภัยจริงๆ อาจจะต้องหาล็อกดิสอย่าง รถ Demon นะครับ GR สองร้อย อาร์ คันนี้เขาแถมตัวล็อกดิสเบรกมาให้จาก Solex ด้วยนะ ก็ล็อกดิสเบรกไว้เนี่ยสักหน่อยก็ได้ครับ ล็อกเงียบแล้วก็กันคนเข็น เวลาล็อกดิสเบรกล็อกด้านหลังนะครับ อย่าล็อกด้านหน้านะครับ โอเค ก็เตือนตัวเองเอาไว้นะฮะว่าเราล็อกดิสเบรกไว้ด้วยนะ บางทีเข็นไปเดี๋ยวเบรกพังนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ในส่วนนี้นะครับเป็นการล็อกแบบเงียบโดนรถรถไม่ร้องก็เงียบดีนะครับ ไม่รบกวนคนอื่น แต่มันดังตอนไหนมันดังตอนนี้ฮะปึ้งเข้าไปฮะ หวังจะมาแทงเบ้าแทงเบ้าปุ๊บไฟไม่จ่าย เพราะฉะนั้น มันสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ได้ทำยังไงฮะ เออโจรหนีใช่ไหมโจรหนีไปแล้วแน่นอน อยู่บนห้องทำเหมือนเดิมนะ อยู่ในบ้านเอ้ยรถร้องทำไมวะกดล็อกครับ เหมือนเดิมฮะล็อกแล้วโอ้ย ยังร้องอยู่ ไม่ได้แล้วครับ ลองกดซ้ำสักทีสักนิดนึงโอ้โห แบบนี้นั่นเอง แสดงว่ารถเราโดนแทงเบ้ากุญแจนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็มาที่รถก่อนถึงรถแล้วกด คลายล็อกเห็นไหมครับ ใช้ให้ถูกนะครับ การขโมย AutoRoute อยู่ห่างจากรถนะครับ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นล็อกอย่างเดียวครับ แล้วถึงรถแล้วค่อยกดคลายล็อกนั้นปลอดภัยที่สุด รถจะยังจอดอยู่ที่เดิมครับ ไม่ต้องไปหาซื้อ จี พี เอส อะไรให้วุ่นวายนะฮะใช้แบบนี้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะโอเค มาที่ปุ่มต่อไปเนี่ยผมถอดแล้วนะปึ๊บเข้าไปไม่ใช้แล้วครับกุญแจ ตัวนี้ครับเราสามารถสั่งสตาร์ทจากรีโมทได้ด้วยนะครับกุญแจไม่ได้ใส่นะ กดสองทีแบบนี้ครับหนึ่งและสอง ติดแล้ว ขี่ได้เลยนะครับ ยาวๆรถไม่ดับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าขี่ไปแล้วรถมันจะดับกลางทางหรือเปล่าอะไรไม่มีหน่วงเวลานะ ขี่ได้เลยนะครับ ใช้ เฉพาะตอนที่มันฉุกเฉินจริงๆนะอ่ะตรงนี้ก็จะดับเครื่องยนต์กดคลายล็อกนะครับ เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ยเบ้ากุญแจเราจะถูกข้ามนะเอาตัวกุญแจมาบิดหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันจะดับไม่ได้ เพราะฉะนั้นสตาร์ทด้วยรีโมทด้วยกดสายฟ้า นะครับ ดับเครื่องยนต์ใช้คลายล็อกนะครับ แล้วการกดสตาร์ทด้วยรีโมทบ่อยๆ ผมเตือนในทุกๆคลิปแล้วนะครับว่า มันกินแบตของรถมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นเอาจำเป็นจริงๆ ช่วงนี้หน้าฝนเออถามกันมาเยอะว่าเฮ้ย ตัวรีโมทมันกันน้ำไหมอะไรไหมเอ่อก็ต้องบอกกันตรงๆว่าในส่วนของตัวรีโมทกันน้ำอยู่พอสมควรทีเดียว เอาไปเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยนะครับสามถึงสี่เดือนแรกเนี่ยสบายๆร้อยเปอร์เซ็นต์นี่โยนลงไปในถังซักผ้าเนี่ยหมุนๆขึ้นมายังกดเอาขึ้นมากดได้ แต่เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆครับเราผ่านแดดผ่านฝนต่างๆนะครับมันก็จะมีในเรื่องของน็อตมันอาจจะคลายนะเพราะว่าตัวรีโมทเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนถ่านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับถ้าฝนมันตกหนักๆแรงๆแบบว่า ไม่น่าจะตกหนักขนาดนี้เนี่ยนะฮะเราจอดรถก่อนนะครับแล้วก็สตาร์ทรีโมท แล้วก็ขี่ครับ เอากุญแจเนี่ยเก็บใส่กระเป๋า อย่าเอาให้ตัวรีโมทเนี่ยปะทะกับน้ำโดยตรงอ่าขี่ไปหลบฝนก่อน เจอสะพานลอยคนข้ามเราไปดักอ่าเรารอหยุดฝนรอฝนได้แล้วก็ เนี่ยเราก็กดดับเครื่องยนต์ไว้นะครับเราก็ไม่ขี่ลุยฝนลุยน้ำถ้าจะขี่ลุยฝนจริงๆเอาอย่าว่าอย่างนี้เลยอย่าตกหนักมากนะครับเพราะว่าในบางครั้งบางคราวเราไม่รู้ว่าน็อตที่อยู่ด้านหลังสามตัวนี้มันคลายแล้วหรือยังนะโอเคเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ในส่วนของการสตาร์ทด้วยรีโมทก็มีประโยชน์ตรงจุดนี้ด้วยนะครับเบ้าพังเบ้าเสียนะครับเราเสียบกุญแจไม่ได้โดนขโมยมาก็ใช้ตัวนี้สตาร์ทชั่วคราวไปก่อนได้นะครับโอเคสุดท้ายครับเป็นปุ่มค้นหารถหรือเรียกหารถนะครับ จอดรถถึงบ้านนะครับล็อกคอให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บ ล็อกรีโมทนะครับปั๊บ ดูไฟนะครับก่อนเดินจากตัวรถไป อ๋อติดแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเราเดินออกไปได้แล้วครับไปเข้าห้างไปขึ้นบนบ้านอะไรก็แล้วแต่ทีนี้นะครับเดินกลับมาจากห้างกดเรียกหารถดูหน่อยจำตำแหน่งที่จอดไม่ได้ อืมเห็นละมีไฟเลี้ยวอะไรนี้นะครับกระพริบอยู่เสียงดังนะครับเรารู้ตำแหน่งเราเดินไปหารถได้นะครับหรือแม้แต่อยู่บนห้องนะครับเฮ้ยรถยังจอดอยู่ไหมกดเรียกดูอ่าเอาได้ยินเสียงรถยังจอดอยู่นะครับก็รอจะรอให้มันเงียบก็ได้หรือจะกดล็อกก็ได้เพื่อให้มันเงียบนะครับแต่ถ้าเผื่อชะโงกหน้ามาดูครับเฮ้ยอยู่บนห้องนะฮะเห็นรถ Demon นะครับ GR สองร้อย อาร์ คันนี้เป็นรถใหม่นะครับแล้วก็สวยงามนะครับ มีคนมาแม่ ขอจับขอ สัมผัสกันหน่อยเว้ยคันนี้มันใหม่จริงๆนะครับเราเห็นแล้วเราไม่ชอบเลยนะครับเราไล่เขาก็ได้นะครับเรากดที่ปุ่มตัวนี้ฮะ ปุ่มกระดิ่งเนี่ยแหละเรากดไปทีนึง แล้วก็กดสองอีกทีครับ เป็นกดเบิ้ลนะฮะเสียงดังไล่เลยครับไอ้พวกที่มาด้อมๆมองๆมาชมรถเรานะมันไปแล้วครับ นะฮะมันรู้ว่าเราไม่ชอบนะครับเพราะว่าเขายังอาจจะไม่ได้สัมผัสรถเราเลยนะแค่ก้มดูนั่นดูนี่รถมันเป็นยังไงมั่งว่าเราก็กดไปเลยตึ๊บตึ๊บสองทีไล่ไปแล้วครับ นี่นี่นะครับเป็นวิธีการใช้งานและที่สำคัญที่สุดนะครับติดกันขโมยแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้สำคัญฮะกันขโมยที่เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับอย่างตัวนี้นะครับของ AutoRoute เนี่ยนะครับสามารถที่จะตัดระบบจ่ายไฟคืนให้กับระบบอ่าตัดไฟนะฮะไม่คืนเข้าสู่ระบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อโดนแทงเบ้าขึ้นไปจริงๆเพราะเราอาจจะ เข้าบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อกคอไม่ได้ล็อกรีโมทอะไรแล้วโจรมาแทงเบ้าไปนะครับหรือแม้แต่โดนปล้นระหว่างทางไปจริงๆเนี่ยนะครับ เราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลด้วยรีโมทได้อ่า คุณแม่บ้านครับใช้ฟังก์ชันนี้ได้ครับคุณผู้ชายครับกำลังขับรถหนีไปไม่ต้องทำอะไรมากครับมึงจะไปไหนกูกดล็อกเลยครับปึ๊บ รถร้องครับยังขี่ได้ครับเขาจะบอกว่าจะไปได้สักกี่ดามหรือโจรที่มันขี่หนีไปจะไปได้สักเท่าไหร่เชียวแป๊บเดียวดับแล้วฮะ สั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลด้วยรีโมทได้ความไกลนะครับเต็มที่เลยสามร้อยเมตรนะครับ จบครับไปไหนไม่รอดนะฮะหนีไปแล้วนะครับ โจรผู้ร้ายที่เอารถเราไป เราวิ่งมาที่รถกด คลายล็อกครับ เราวิ่งตามมาหาสามีเราทันครับ เราเบิร์ดกระบาลมาทีหนึ่งก็ได้ฮะโอเค ประมาณนี้ใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นนะครับ กดล็อกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เอารีโมทไปใช้ให้ถูกวิธีนะครับ อย่าไปแกล้งสามีไม่เอานะฮะโอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการขโมย All New Super One Way แบบ New Sound นะครับ ของตัว Demon นะครับ GR สองร้อย อาร์ เอาไปไม่แพงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ปลั๊กตรงรุ่นด้วย ถ้าสนใจก็ทักถามเข้ามาทาง ไลน์ Facebook นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ ผมเอก AutoRoute และทีมงานครับ วันนี้ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ